พี่หยกพูดเองพูดดิพี่หยกพูดดิ พี่หยกพูด พูดจะได้นอนจะได้ตรงกลางจะได้ดู นี่มันอยู่ในกลางอ่ะ พูดแบบว่าอาบน้ำแล้วเย็นแล้ว ว่าอย่างไรอะ เอาสิลุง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  ลุงลุงเอาภาษาอีสานนะ
มึงก็ต้องให้เขาพูดได้ว่าเขาชื่ออะไร
เอาเอาเอาตรงภาษาอีสานเลยนะเอาภาษาอีสานนะ
เออเออเออไปคุยกับไปคุยกับมันเลยให้มันพูดเลย
ฟังฟัง ยก ต้องเว้าได้มือนี้นะนะเออถ้าบ่เว้าไปไปบ่ได้บ่ยัง สาเหตุคือว่ามึงต้องบอกอีสานกับกู
อ่า
อืม บ่เว้าวะ
อ่า
เป็นไหม
ไม่เป็นนะ พี่ยกเต้นดีกว่านะเอายั่วยกดีกว่า
อ่ามึงมึงยั่วพี่หยกมึงเต้นยั่วพี่หยกอ่ะ
ยกต้องยั่วดิ
อ่าอ่า
เต้นก่อนเต้นก่อน
เต้นก่อนแดนเซอร์เพลง
เต้นยั่วเลย
อ่ามึงร้องเองเต้นเองเลย
ไอ้หยกร้องดีกว่า
เออเราเราเต้นเลยดิบดิบ
เต้นเต้นเต้น
เราเต้นเนี่ยเราเต้น
พี่หยกพูดดิ กลับแล้วนะ ยก
มึงอยากมึงอยากได้ตังค์ไง
เอ้ยวันนี้ลืมวันที่สิบสี่หรือเปล่า ยก พูดดิพี่ก็มาเออมันลืมไปเลยเนี่ย
นี่เลย มาคนนี้เลยพม่าคนเนี้ยตังค์เยอะเออนี่เนี่ยเออคุยกันคนเนี้ย
ฝรั่งมาแล้ว
เออมึงถามไปอะไรมา
ฝรั่ง
นี่นี่
คนไหน
คนเนี้ยเออมึงคุยถามไปอะไรมา
เอา
เออ
นั่งเลยนะ
เออเออเออ มึงถามไปอะไรมา
เป็นอะไรมามึงก็ตอบไปดิว่าเป็นอะไรเป็นบ้าหรือเปล่าฮะ
มาคุยคุยเขาดิ เอ็งคุยกับให้รู้เรื่องไม่คุยเรื่องกูไม่รักษาให้นะเอา
แน่ไม่รู้เรื่องมึงไม่ต้องมองกูแต่แค่เดินนี่ก็พอ
อ่า
ตอบไม่รู้เรื่องมึงก็หันมาโลดเวลานี้นะ
มึงคุยรู้เรื่องดิ
กูไม่รู้เรื่อง
เออไม่งั้นเอาคุยคุยกับ เอ็งคุยกับสมจิตรู้เรื่องเลย
เออ
เขาเป็นอาจารย์
ไอ้พี่พี่ คุยอะไรก็ได้เล็กน้อยแล้วก็แกไปเขาไปแล้วเสร็จแล้วก็เดินออกไปนี่แล้วนะ
เอาสมจิตคุยเขาดิ
มันมาว่าดอกไม่มาจากซื้อมันนะนะ
สมจิตคุยให้รู้เรื่องสิ
ไอ้ มันไม่พูดเลยตบแรงๆดิมึงไม่คุยเออไม่เป็นไรเออ
อ่าคุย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 ดิ
ภาษาอะไรเขาเคยพูด
ไม่ใกล้ดิ ก็เอ็งคุยพม่าได้เอ็งก็คุยพม่าไปเลย
คุยได้ที่ไหน มาคุยมาม่ากับเขาดิ
ไม่เอ็งคุยได้มึงลองดิมึงลองดิ
ฮะ
เออมึงลองดิ
คุยไม่เป็น
มึงเป็นกูเห็นคุยอยู่
ไม่เป็นเลย
มึงลองคุยดิ
พม่าอยู่ไหนกูรู้จักพม่านะ มึงบอกพม่าเป็นบ่มึงบอกมึงไปตลาดมือ มึงบอกกูรู้เรื่องอะไรนะ มึงเจ้าตัวยังก็มึงเอื้อนนะมึงไปตลาดกูจะพาไปย่าวันนี้ มันบอกว่า
สมจริงเขาพูดภาษาอีสานไม่ได้
เออ
ไม่ได้ที่ไหน มึงอะไม่ดีมันได้ยินพูดแบบกูพูดกับมึงอยู่วัน
เขาพูดภาษาอีสานไม่ได้
สมจิตพูดได้แต่คนที่พูดได้ไหม
พูดได้เขาพูดไทยได้พูดภาษาไทยแล้วพูดภาษาพม่ากับเขา
เออ
พูดยังไงเอาสอนมาคำหนึ่งสอนมาคำหนึ่ง
เออ
ป่าเช่นป่าเริ่มเลยเลยเวลา
ชัดชัด ช้าช้าฟังเลยนะ
เช่นเนี่ยเลย
อะไรนะ
ป่าเช่นเนี่ย
ไม่ได้ไอ้กูกูฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปดิ
อ่าอ่า
แล้วชัดชัดปลาอะไรนะ
ปลาพี่เนียเลย
เอาฟังนะจะพูดปลาอะไรก็ได้
หาย
ไม่ต้องพูดได้ปลาที่อะไรก็ได้เลยทุกอย่าง
ปลาพี่เนียเลย
เอาต่อไป
เองก็คุยกับเขาดิ
เจ้าเจ้าพูดเป็นคนตอบจะเป็นคนพูดเมื่อวาน
เยอะอะไรเยอะอะไรก็
มึงเฮ้ย มึงเอามือจับเขาดิเอามือจับ
ทำอะไรนะลาบงัวนะ
พูดตาม
ไอพี่พี่เอาเนี่ยเอาชัดท่อน
ปลาพี่เนียเลย
ปลาพี่เนียเล่
เอ๊ะ
ได้ไหมถูกไหม
แต่ว่าเป็นไรอยู่
ไม่ต้องแปลให้มันตอบดิเออ มึงไม่ตอบมึงนั่งบอกว่าคำที่หนึ่งกับมึงเอาไหมเอาไหมปาลี่อะไรนะ ชัด
ปลาพี่เนียเลย
ๆป่าพี่เนียเล่เอา ได้เหรอ
เออใช่
ตอบดีพูดได้คุยได้นะนี่ เอาไหมเอาไหม
สมจิตสมจิตมึงไปถามภาษาพม่าเนี่ยจะเอาเขาทำผัวให้พูดว่าไงมึงไปถามเออเออมึงไปถามเขาดิ
ไม่พูดตอบเยอะ
ไปถามเขาดิไม่ถามมึงพูดว่าไง
เอามาตอบไม่ได้เลย
เออเออมึงบอกเขาดิ
ภาษาภาษาทำมันว่า เอาไปทำผัวเนี่ยจะพูดว่าไง
อันนี้จะจะรู้ยัง
มึงพูดช้าๆกูพูดภาษาคน ช้าๆ
อันนี้
อะไรนะ ช้าๆกูก็บอกเอา ช้าๆ
เออ
งานนี่อะไรวะ ฟังพี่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 ฟังก่อน งานนี่ตะละล่าอะไร งานนี่ตลกอะไรเนี่ยโตมากเออ
เอาก็พูดดิ
เอางี้มึงเอามือเดียวมันเลยนะ
เอาพูดยังไงวะมึงพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย
อี พูดใหม่พูดใหม่เอาสีท่อน
มึงไปไปถามใกล้ๆดิ
พูดมาดังๆมึงลูกปลาบอกอีมันนี่เออมึงพูดสิเขาจะได้พูดได้
เดี๋ยวมันรู้
เขาจะตอบ
มึงก็ไปถามภาษาใกล้ๆดิ
มันดูไม่ชัดน่ะมึงจะเรียกไปไหนโอ้ยบ้าจริงๆเอาชัดๆทีละคำดังๆ
อ่า
งานนี่กูยาวจ้าตะโลลุยาละ
เวลาให้ให้สอนให้กู
หนูพูดไม่ได้
เฮ้ยมึงอยากกลับบ้านของกูไหมเออมึงไม่รู้จักนะเนี่ยเอา เนี่ยเข้าไปแล้วพี่
เราไปถามอย่างนั้น
ยังยัง
เอาเอาเอางานอะไรนะ งานตื้อจะรู้ละอ่ะ
งานนี่กูยาวจ้าตะโลลุยาละ
ไม่ได้กูก็ไม่ได้จริง งานตื้อจะรู้เลย
เอาทีเอาทีละท่อนก็ได้อะจำทีละท่อน
กูจำไม่ได้กูไม่หูไม่ดีกูไม่ยินเลยเมื่อกี้แต่งั้นมึงก็พูดได้เลยมึงก็ได้เข้าใจเลย
ไม่เองก็ต้องเอาภาษานี้ไปบอกเขา
ช้าๆเพราะไม่ฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้จักพูดไม่เป็นช้าๆ
งา
งา
นี่
นี่
กู
กู
ยาวจ้า
พอเอานายนี่กูว่า เนี่ย
เอาไปเดี๋ยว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 ไป
นายนี่กู มาต่อเลย นี่ต่อ นายนี่กูตอละล่าเลย ไม่ใช่อีกเอาไหมเอาไหมเอาไหม พูดใหม่
งา
งา
นี่
นี่
กู
กู
ยาว
พอแล้ว
ยาว
อันยาอะไรอะ
งานนี่กูบอกเลย
นายนี่กู
งานนี่กู
ฮะ
งานนี่กู
ไม่จบ นายนี่กูแล้วก็ต่อละ นายนี่กู
ยาวจ้า
อะไรนะ
ไม่
นายนี่กูได้แล้ว นะเอามานายนี่กูก็
ยาวจ้า
เดี๋ยวจ้า
เออ
ฟัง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 ก่อนฟัง นายนี่กูเจ้าจ้า
งานนี่กูยาวจ้า
นายนี่กูเจ้าจ้า
งานนี่กูยาวจ้า
ว่าว่าอะไร
ว่าเลย
ไม่ใช่ไหมเอ้านายนี่กูเจ้าจ้า
งานนี่กูยาวจ้าဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်
แปลว่าอะไรเขาไม่ตอบก็ต้องให้คนที่ตอบไหมนายนี่กูเจ้าจ้าใช่ นะ ใครจะไปตอบบ้างใครจะเป็นนายนี่กูเจ้าจ้าบอกตอบตอบนายนี่กูเจ้าจ้าเอาเร็วมามานั่งเขาตอบว่าไงตอบว่าไงตอบว่าไง รู้เรื่องตอบว่าไง ลุงลุงลุง
ฮะ
นายนี่กูเจ้าจ้าเขาบอกทำนายไม่เป็น
นี่นี่นี่เราบอกดิเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหยื่อเนี่ย
อย่าเพิ่งดี
เออบอกคนนี้เลย
อ๋อให้บอกคนนี้นายนี่กูเจ้าจ้า
แปลว่าอะไร
ใช่
แปลว่าอะไร
เขารับฝากเขารับ รับวันแต่งงาน พูดว่านายที่กูเจ้าจ้ากูได้ผัวแล้ว
ไม่ใช่มึงต้องพูดกับเขาดีๆดิ
มันไม่ตอบไม่รู้เรื่อง
มันตอบ
มันตอบไม่ถูก
ไอ้ก็พูดอ่ะเอาพูดดิ
มันไม่ใช่หรือพูดมาแล้ว
เอา
นายนี่กูเจ้าจ้าถูกไหมไม่เข้าใจอีก
อ่าเขาไม่เขา
เพราะอะไรเนี่ย
อ่าอ่าเขาเอ็งพูดไม่เก่งเอาเอาถามน้องใหม่
เป ไหม ให้บอกใหม่ดิ
ไม่ต้องบอกอย่างนั้นงานนี่กูชิดเด็กไปบอกเขาอย่างนี้
นายนี่กูชี้เด็
อ่ะรู้ยัง คืออะไรมันแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไร
เอา เอา
เนี่ยไม่ใช่คนละภาษากับเวียดนามหรือเปล่า
เอา
งานนี่กูชิดเด็กแปลว่าฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
เออ
แล้วทำไมเขาบอกไม่เข้าใจอ่ะ
มันบอกว่า
งงเลย
ไม่
ไม่ยังงงเลย
สมจิต สมจิตมึงบอกว่าอยากได้แบบพี่ข้าหรือว่า
อ่ะ
เออท่านจะเอาแกทำผัว พูดว่าอะไรเออ
ฉันจะเอาแกทำผัวบอกว่ายังไง
งานนี้หนูอยากจะรู้ลุยาละ
อ่าฮะ
งานนี้หนูอยากจะรู้ลุย ยาวไหม
งานนี้กูรู้แล้วจ้า งานนี้กูรู้แล้ว ทำไมเอาไหมเอาไหม
จ้าหนู
ฟังฟังบอกว่า
งา
อยากอยากกูอยากได้มึงทำผัวอย่างเงี้ย
เออไงงานนี้กูอยากจะรู้ลุยาละ
มึงพูดไม่ได้ชัดเอาชัด
งานนี้กูอยากจะรู้ลุยาละ
แบบภาษาไทยชัดๆใส่หัวเลย นา
นานี่กู
นิโก
อยากจะ
เจ้าจ้า
เนี่ย
ฟังนะ นา อะไรนะ
เอ้ยนี่ไม่ได้เลย
นาอะไรนะ นาจิกุ
นู่นไปถามน้องสาวเขา
มึงไม่ได้มึง ลูกสาวคนไหน
น้องสาวเขาห่วงพี่ชายแล้วน่ะ
รู้แล้วแค่พูดเฉยๆนานิกุเจ้าจ้า
เออ
ไม่ต้องตอบนะ นาจิกุเจ้าจ้า เออเอาคำหนึ่งเราดู ตอบได้แล้วเมื่อกี้บอกว่าไม่เอาสักที ต่อมาเราจะตอบตัวว่าไงตอบตัวว่าไง
นู่นไปถามน้องสาวเขาน้องสาวเขารู้
ไม่
น้องสาวเขา
มันมันตอบเราว่ามันไม่เอา
อืม
เราสมมติว่ามันไม่เอาแล้วก็เราตอบเถียงคืนว่าไง
อย่างนั้นเหรอ
เออบอกไม่เอามันบอก
ไม่บอกไม่เอาเหรอ
เราบอก เราไม่ทราบ <laughs> เราเราเรารับทราบว่าเราเรา บอกว่า บอก อันเจ้าจ้าเนี่ยบอกไม่รู้เรื่องไม่เอาเราบอกว่าเราก็เอา เหมือนเดิม
เอาได้เหรอ
ใช่ เราบอกว่ายังไงก็ต้องเอา เอาพูดว่าไง
ฮัลโหลพี่พี่อยู่มายาแม่
ตรงชัดๆดิ
ถาม
เอาชัดๆ
ฮัลโหลพี่พี่อยู่มายาแม่
ตั้งใจเรียนมาก
ตรงๆดิ <laughs> ชัดๆทีละคำ
ฮัลโหลพี่พี่อยู่มายาแม่
ปะลูชิพี่ปะลี่ยามแม่ ฉันก็ไม่รู้เนี่ยตอบมา ตอบมาว่า